เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย อาจารย์ได้ยิน คนเขาพูด อยู่ให้เป็น เย็นให้พอ รอให้ได้ นะ อยู่ให้เป็นเย็นให้พอรอให้ได้ ได้ยินคนพูด หลายครั้งเลย ก็ไม่รู้ว่าคำนี้ ตอนนี้เป็นที่นิยมหรืออย่างไร เมื่อวันก่อนก็ได้นั่งคุยกับพระผู้ใหญ่ ท่านก็พูดคำนี้ อยู่ให้เป็นเย็นให้พอรอให้ได้ พระท่านบอกว่าเป็นคำที่นักโทษในเรือนจำเขาใช้กัน เป็นคำที่คน ติดคุกติดตารางเขาพูดกันนะ ก็อาจจะเป็นคำที่ เขาใช้ ปลอบใจตัวเองก็ได้ หรือว่าเป็น คำที่เขายึดถือเวลาต้องไปอยู่ลำบากในคุก คนที่เคยมีอิสระไปไหนมาไหนได้ พอต้องไปอยู่ในเรือนจำ สถานที่ก็เปลี่ยนไปคนรอบตัวก็เปลี่ยนไปสภาพแวดล้อมก็เปลี่ยนไป ไม่มีอิสระเหมือนข้างนอก ต้องอยู่ให้เป็น ต้องรู้จักว่าใครมีอำนาจต้องรู้จักว่าจะหา ข้าวของเครื่องใช้อย่างไร ต้องวางตัวอย่างไร การอยู่ให้เป็นก็คือต้องปรับตัวให้อยู่ ในสภาพแวดล้อมที่ ไม่มีอิสระ ไม่มีความสุขเหมือนอยู่ข้างนอก ต้องอยู่ให้เป็น ต้องเย็นให้พอ ไปอยู่ในเรือนจำก็ต้องใจเย็นนะ ถ้าใจไม่เย็นใจรุ่มร้อนนะ ใจร้อนแล้วมันทำอะไรไม่ได้ล่ะ มันไม่มีอิสระที่จะทำอะไรได้ก็ต้องใจเย็น ใจเย็นก็จะมี ความสุข ถ้าใจร้อน ร้อนรนรุ่มร้อนก็มีความทุกข์ รอให้ได้ ติดคุก10 ปี 20 ปีก็ต้องรอต้องใช้ความอดทนรอ อยู่ให้เป็นเย็นให้พอรอให้ได้ก็อาจจะเป็นหลักคิดของคนที่อยู่ในนั้น แต่บางคนเขาก็บอกว่าคำเนี่ยเป็นคำของสุมาอี้ สุมาอี้เป็นใคร สุมาอี้ก็เป็นนักวางแผนนักการทหาร นักการเมืองนักการปกครอง ในสมัยจีนโบราณ ในยุคสามก๊ก เราคงเคยได้ยินคำว่าสามก๊ก สามก๊กเนี่ยเป็นวรรณกรรมจีน ที่อ้างอิงมาใน อ้างอิงประวัติศาสตร์ดั้งเดิมในพงศาวดารจีนเป็นเรื่องจริง เป็นเรื่องจริง 50% แล้วก็แต่งขึ้นอีกประมาณ 50% จึงใช้คำว่าวรรณกรรม เขาบอกว่าถ้าใครได้อ่านสามก๊ก สามรอบ อ่านสามก๊กจบสามรอบเนี่ยคบไม่ได้ สามก๊กเนี่ยเขาถือว่าเป็นหนังสือที่ นักการทหารนักธุรกิจนักการปกครองเนี่ยต้องอ่าน เคยถามนักเรียนนายร้อยเขาบอกว่าเขาก็อ่านเหมือนกัน เป็นเรื่องของยุทธวิธียุทธศาสตร์การวางแผนต่างๆอ่านแล้วทันคน อ่านแล้วจะมีเล่ห์เหลี่ยมมากขึ้นจึงว่าคบไม่ได้ สามก๊กก็คือ ยุคสมัยที่ประเทศจีนเนี่ยยังไม่รวมเป็นหนึ่งเดียวแบ่งเป็นสามแคว้น สามแคว้นสามประเทศก็ได้ แต่ละแคว้นก็มีผู้นำแต่ละแคว้น แคว้นก็เรียกว่าก๊ก ก๊กโจโฉก๊กเล่าปี่ก๊กซุนกวนสามก๊ก ผู้นำทั้งสามก็จะมี กุนซือ ประจำ แต่ละท่าน กุนซือก็คือที่ปรึกษาเป็นมันสมองให้คอยคิดคอยวางแผนให้ ซุนกวนก็มีโลซกเป็นกุนซือเล่าปี่ก็มีขงเบ้ง โจโฉก็มีสุมาอี้นี่แหละ สุมาอี้ที่พูดถึงว่าเป็นคนกล่าวคำว่า อยู่ให้เป็นเย็นให้พอรอให้ได้ที่โดดเด่นก็มี สองคนนี่แหละขงเบ้งกับ สุมาอี้นี่แหละ นักวางแผนการทหารที่สำคัญขงเบ้งดังมาก เรียกว่าดังระดับโลกก็ได้ ถ้าพูดถึงนักการทหารที่สำคัญของโลกก็ต้องมีขงเบ้งคนหนึ่ง ในประเทศจีนก็มีซุนวูขงเบ้งเนี่ยนะ ขงเบ้งเนี่ยเป็นคนฉลาดเจ้าเล่ห์ เขามีคำเปรียบเทียบว่าถ้าใครฉลาดมากเนี่ยเขาก็ใช้คำว่าฉลาดเหมือนขงเบ้ง ในสมัยที่พลเอกเปรม ติณสูลานนท์รัฐบุรุษเนี่ย สมัยที่ท่าน เป็นนายทหารเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านมีมือขวาคนหนึ่ง ชื่อว่าพลเอกชวลิตยงใจยุทธ พลเอกชวลิตยงใจยุทธเนี่ยท่าน เป็นนัก วางแผน เป็นมันสมองเป็นมือขวาของพลเอกเปรม ก็เรียกว่าฉลาดมากเป็นคนสมองดี เขาก็ให้ฉายาท่านว่าเป็นขงเบ้งแห่งกองทัพไทย <laughs> ฉายานี้ก็ท่านได้คนเดียว พลเอกชวลิตยงใจยุทธตอนหลังท่านก็ได้เป็นนายกรัฐมนตรีนะ ขงเบ้งเมืองไทย <laughs> ขงเบ้งเนี่ยมีลักษณะ ที่โออา ก็คือ การแต่งกายเนี่ยต้องเนียบ <laughs> ต้องสวมหมวกตลอดเวลา ต้องถือพัดขนนก เวลาไปนำทัพก็ต้อง นั่งรถม้า พูดจา คมคาย เจ้าเล่ห์ ความรู้มาก อย่างรู้ฟ้าดินนะรู้ว่าดวงดาวดวงนี้จะมาแล้วจะเป็นอย่างไร รู้วิชาโหราศาสตร์ สามารถเรียกลมเรียกฝนได้ เรียกว่าเป็นนักปราชญ์เลย ขงเบ้งได้ฉายาว่ามังกร ขงเบ้งเนี่ยอยู่ที่เขามังกรหลับ ก็เรียกว่ามังกร ฉายามังกร คนรู้จัก ทั่วโลก แต่ว่าสุมาอี้ที่พูดถึงเนี่ย เก่งเหมือนกัน แต่ว่าบุคลิก ต่างกับขงเบ้ง ขงเบ้งได้ฉายาว่ามังกร มังกรเหินฟ้านะ แต่ว่าสุมาอี้ได้ฉายาว่าสุนัขจิ้งจอก บุคลิกก็เป็นไปตามนั้น สุนัขมันก็อยู่ตามดิน ตามป่า อยู่ง่ายๆ สุมาอี้ก็เหมือนกันนะสุมาอี้แต่งตัวไม่ หรูหราโออาเหมือนขงเบ้ง ใส่เสื้อผ้าธรรมดาหมวกไม่ใส่ อยู่ง่ายๆชอบอยู่ กับธรรมชาติ วางตัวไม่โดดเด่น สุนัขจิ้งจอกมีลักษณะสำคัญอย่างหนึ่งก็คือเวลาเดินในป่าเนี่ยมันชอบหันหลังมามอง ข้างหลัง เดินไปแล้วก็หันมามองข้างหลังอยู่เรื่อยนะ หมายความว่าสุนัขจิ้งจอกมันรอบคอบมันกลัวว่าศัตรูจะตามหลังมาคอยระวังตัวมีความรอบคอบ สุมาอี้ก็เป็นเช่นนั้นเป็นคนที่มีความรอบคอบที่สุดในยุคสามก๊ก จะทำอะไรต้องคิดแล้วคิดอีก ทำแล้วมันต้องได้ผลถ้าทำแล้วไม่ได้ผลไม่ทำ ไม่ทำตัวโดดเด่นให้คน หมั่นไส้ ไม่ให้คนอื่นรู้ว่าตัวเองมีความสามารถ ไม่ให้คนอื่นรู้จุดอ่อนของตัวเอง นี่คือลักษณะของสุมาอี้ สามก๊กเนี่ยรบกันนะรบกัน โจโฉเล่าปี่กวนอูเตียวหุย โลซก ตายหมดเลย สุดท้ายคนที่ชนะก็คือสุมาอี้ ในยุคสามก๊กเนี่ยสุดท้ายเนี่ย รุ่นเดียวกันเนี่ยสุมาอี้ ได้ครองแผ่นดินเป็นใหญ่ที่สุด บุคลิก น่าสนใจนะเป็นคนถ่อมเนื้อถ่อมตัวไม่แสดง ไม่อวดตัวรอบคอบ กลับมาที่คำที่ว่า อยู่ให้เป็นเย็นให้พอรอให้ได้ เขาบอกว่าเป็นคำพูดของสุมาอี้นะเขาบอกว่าก็น่าจะเป็นไปได้พิจารณา จาก อุปนิสัยใจคอของสุมาอี้นะ อยู่ให้เป็นนะสุมาอี้ก็อยู่เป็น นะอยู่ไม่ทำตัวให้โดดเด่นจน คนเขาหมั่นไส้ ไม่มีใครสนใจ แต่ว่าข้างในเนี่ย ความคิดลึกซึ้ง เย็นให้พอสุมาอี้เป็นคนใจเย็นอยู่แล้ว รอให้ได้ รอจนกว่าจะถึงโอกาสที่เหมาะ ที่สุด จึงจะลงมือทำการใหญ่สุดท้ายก็ได้เป็นใหญ่ในแผ่นดิน อันนี้คือคำสอนของสุมาอี้อยู่ให้เป็นเย็นให้พอรอให้ได้ เราก็เอาไปใช้ได้นะถึงจะไม่ใช่ธรรมะของพระพุทธเจ้าแต่ก็ เป็นความจริง ที่น่าสนใจ